สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับทีนี้ เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับรุ่นนิยมข้างหน้านี้หนึ่งร้อยลิตรนะครับหนึ่งร้อยลิตรขนาดเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ แนะนำขนาดสองร้อยลิตร นะ สองร้อยลิตร ด้านใน ตอนนี้เป็นถังน้ำหวานนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับสังเกตถังจะสะอาดนะครับคือเรา ผ่าออกมาก็สะอาดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถังน้ำหวานเนี่ยเขาจะทำจากเหล็กหนามากนะครับหนามากแล้วก็ทนทานนะครับด้านในจะมีชั้น ชั้นวางปิ้งอยู่สองชั้นนะครับก็เหมาะสำหรับร้านอาหารที่ต้องใช้ปิ้งเยอะๆปิ้งไก่ก็ได้ปิ้งได้ทุกอย่างนะครับแต่ตัวนี้เราไม่มีควันนะครับเราไม่มีควันเหตุที่ไม่มีควันนะครับคุณลูกค้าสังเกตนะครับมี ตะกร้าด้านข้างเนี่ยทำจากเหล็กเนี่ยสองข้างเลยนะสองข้างซ้ายขวาอันนี้แหละครับตัวใช้ถ่านนะครับ ยกมาไปจุดถ่านใส่ครับให้ไฟแดงเลยนะครับสองข้างแล้วก็เวลาปิ้ง ต้องปิดลงมา ความร้อนก็จะอยู่ในนี้อบอวนอยู่ในนี้ ไม่ต้องพลิกไม่ต้องกลับนะครับถึงเวลานะครับจะสุกไวสุกไวฝ่า ที่มาปิ้งแบบผ่าครึ่งอ่ะ ครึ่งต่อ ประหยัดเวลาครึ่งหนึ่งเลยนะครับและประหยัดถ่านด้วยนะครับแล้วก็ให้อารมณ์ที่ว่าเวลาปิ้งออกมาเนี่ยมันจะไม่ไหม้ไม่ไม่ไหม้มีแบบ ดำๆนะครับซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งนั่นแหละครับเขาจะสุกเหลืองเท่ากันนะครับนะครับแล้วแต่อาหารที่เราจะปิ้งปิ้งได้ทุกอย่างเลยเหตุที่ว่าไม่มีควันเพราะว่าไอ้นี่มาอยู่ด้านข้างสองข้างใช่ไหมครับถ่านแล้วก็อาหารเนี่ยปิ้งตรงกลางนะสองชั้น น้ำมันก็จะลงไปด้านล่างคุณลูกค้าสังเกตด้านล่างนะครับ เขาจะมีช่องบากไว้ใช่ไหมครับเนี่ยช่องบากไว้ อันนี้แหละครับเป็นช่องน้ำมันที่จะลงเข้ามาด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้เลยนะครับนี่ครับช่องนี้ครับช่องด้านล่างนี้ช่องน้ำมันลงนะครับแล้วก็เวลาปิ้งเนี่ยครับ เวลาปิดลงมานะครับ ปิดลงมาต้องการไฟแรงครับสองข้างจะมีตัวเปิดอากาศครับตัวเปิดอากาศสองข้างนะครับ ถ้าต้องการไฟแรงก็เปิดถ้าเกิดจะหรี่ไฟก็ปิดไม่ให้อากาศเข้าก็เท่านั้นเองก็ก็ใช้ได้แล้วนะครับใช้ง่ายด้วยแล้วก็ประหยัด ถ่านนะครับ ส่วน เวลาขนย้ายนะครับขนย้ายอย่างนี้สะดวกนะครับสังเกตไหมครับขา เขาอยู่ด้านนู้นนะครับพอต่อสูงแบบนี้นะครับเวลาเคลื่อนย้ายก็จะเป็นเตี้ยๆอย่างนี้นะครับ เตี้ยๆอย่างนี้ หรือคุณลูกค้าจะวางแบบเตี้ยก็ได้แบบสูงก็ได้ เรามีขาให้สำหรับถอดเพื่อขนย้ายได้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ ชมคลิปนี้นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ เรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับ หวังว่า คุณลูกค้าคง สนใจแล้วก็เข้ามาสั่งที่ร้านตลาดไทแก๊ส ร้านตลาดไทแก๊สยินดีใช้บริการนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ